เสียโอกาสเทรดไปแล้วเท่าไหร่ เทรดไม่ได้กราฟค้าง หรือโดนแจ้งราคาใหม่ ทั้งหมดนี้คือค่าเสียโอกาสที่ไม่มีวันกลับมา เทรดกับ XM สิคะ เพราะว่าโอกาสเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะว่า XM เข้าใจคุณมอบประสบการณ์เทรดที่ยอดเยี่ยม การันตี เก้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ของคำสั่งซื้อดำเนินการภายใน หนึ่ง วินาที ไม่มีการปฏิเสธคำสั่งซื้อ ไม่มีการแจ้งราคาใหม่ เชื่อไหมว่ากว่า แปดพันห้าร้อย ล้านออเดอร์ที่ดำเนินการบนแพลตฟอร์มของ XM ไม่มีคำสั่งซื้อใดถูกปฏิเสธเลย ที่ผ่านมา XM ไม่เคยปฏิเสธคำสั่งซื้อขายแม้แต่ครั้งเดียว เพราะเราเข้าใจว่าการปฏิเสธคำสั่งซื้อคือการทำลายโอกาสของเทรดเดอร์และความเชื่อมั่นของลูกค้า เทรดเดอร์ของเรามั่นใจได้เลยว่าจะได้รับราคาตลาดเรียลไทม์ราคายุติธรรมและต้นทุนการเทรดที่คุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดหรือแม้แต่ช่วงเวลาที่มีข่าวสำคัญ คุณก็มั่นใจได้ว่าออเดอร์ของคุณจะถูกดำเนินการตามแผนด้วยระบบที่เสถียรและรวดเร็วแน่นอน XM Broker ที่คุณเชื่อถือได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลจากหลายหน่วยงานชั้นนำพร้อมให้บริการลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าให้ค่าเสียโอกาสมาขัดขวางเป้าหมายของคุณ เทรดกับ XM วันนี้พร้อมดูแลคุณตลอดไป มาสัมผัสประสบการณ์เทรดที่เหนือกว่า คลิกที่ลิงก์ในไบโอของเราได้เลยค่ะ